มีความอยากที่จะเข้ามาอยู่ในวงบ้างเหรอครับตอนนั้น
เอ อ ไม่เลย
อืม
คือผมขี้อายไง ชอบร้องเพลงแต่ขี้อายแต่รู้ตัวเองว่าคงไม่ถนัดหรอก
อืม ครับ
คงไม่ถนัดคิดว่าคงทำไม่ได้หรอก
อืม แล้วเส้นทางชีวิตที่ คือวงจะไปขึ้นวงก็ไม่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรงั้นอยู่กี่เคยไปครั้งหนึ่ง
เคยไปครั้งหนึ่ง แต่จริงจริงติดตามคุณพ่อหลายครั้งแต่ขึ้นเวทีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ เออมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมไม่ได้ไปขึ้นซ้ำครับ
โอ้ ขาสั่นสิครับ
<laughs> ระดับอามนแคนขึ้นเวที
โอ้ลูกสะบ้า ลูกสะบ้าสั่น ขึ้นร้องได้ครึ่งเพลง
เอาร้องได้ขึ้น
ไปไม่ถูกเลย
ทำไงครับทีนี้
ลืมหูอื้อหมดเลย <laughs> วิ่งลงเวทีเลย
<laughs> เอา ครั้งแรกที่ขึ้นเวทีก็
ใช่เข็ดเลย
ร้องไม่จบเพลงลงเลย
ไม่จบเพลงลงเลย
โอ้โห
ยังจำสถานที่นั้นได้เลย
ตอนนั้นอยู่ที่อำเภออะไรครับตอนนั้น
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
อืม
แต่หมู่บ้านเนี่ยจำไม่ได้แต่จำได้อำเภอ
ครับ
ประวัติศาสตร์ผมเลยครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นเวทีเนี่ย
ขึ้นแล้วก็ล่มเลย
โอ้ล่มเลยเรือล่มเลย
<laughs>
ไปไม่ถูกเลย
ครับ
โอ้ผม
โอ้
เหงื่อแตกพลั่กเลย
โอ้โหภาพในวันนั้นตอนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
เป็นช่วงที่เที่ยวไปเที่ยวมาจากกรุงเทพนะ
อืม
เที่ยวมากลับมาบ้านต่างจังหวัดคุณพ่อก็ชวนไปด้วย
อ๋อ
น่าจะสัก15ได้มั้ง
อ๋อตอนนั้นคือไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกรแล้วแต่วิ่งเข้ามาทำงานในเมืองแล้วครับตอนนั้น
ใช่มาหัดซ่อมรถ มาเป็น
อืม
ลูกจ้างซ่อมรถในกรุงเทพ
อุ้ย อันนี้ไม่ทราบมาก่อนเลยก็คือว่า พอหลังจากเรียนจบป .6 ปุ๊บเนี่ยก็ทำงานอยู่บ้านประมาณสักกี่ปีนะครับก่อนมาเป็นช่างเนี่ย
อยู่บ้านนี่ ในช่วงที่เรียนประถมอยู่ก็มีช่วงปิดเทอมคุณพ่อก็ส่งไปอยู่กับ น้าชายที่
อ๋อ
คุณน้าที่เป็นที่รู้จักที่รักกันนะที่ท่านเปิดอู่อยู่ในตัวอำเภอนะ
อืม
ก็ไปหัดเป็นช่างเชื่อมช่างเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
ก็ไปหัด ทำสีพ่นสีอะไรต่างๆครบวงจรเลย
อืม
พอจบจากประถมเสร็จก็ อยู่กับบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยสักพักก็
ครับ
น่าจะ14
อืม
ก็เข้ามาอยู่กรุงเทพมาอยู่กับพี่ๆที่กรุงเทพ
Whoa, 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 whoa.